สวัสดีครับพี่ๆสวัสดียามเช้านี้โอ้โหนะฮะน้องมาสายนิดนึงนะครับพี่ๆนะครับสำหรับวันนี้ก็นะครับมารับชมพระปิดตาจัมโบ้กันนะฮะตอนนี้ก็เป็นที่ร้อนแรงไม่แพ้กับรุ่นจินดามณีเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาชมกันพี่นะฮะวันนี้มีมากมายหลายรายการนะครับสวยๆนะฮะ หากพี่ๆชอบถูกใจกันไหนนะฮะสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ ID ไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามารับชมรายการที่1กันเลยแล้วกันนะครับนะฮะ นี่ฮะพระปิดตาจัมโบ้รุ่น2ครับนี่ ฮะองค์แรกนะครับเป็นหุ้มทองคำนะฮะรายการนี้เป็นเนื้อใบลานนะฮะเลขค้นเบอร์57นะครับ นี่ฮะ เนื้อใบลานนะฮะเลข code number 57นะฮะหุ้มทองคำนะฮะ รายการนี้เป็นรายการหุ้มทองคำนะครับเนื้อใบลานนะครับนี่ ครับใครอยากได้รุ่นยังมีอยู่นะรุ่นละ300 บาทนะครับ นี่ครับ นี่ครับหุ้มทองคำนะฮะ นี่ หุ้มทองนะฮะ นี่ฮะรายการบนนะฮะ นี่ฮะหุ้มทองนะฮะเลขค้นเบอร์57นะครับ นี่ฮะ รายการนี้ครับเปิดแบ่งปันพี่น้องที่ 1,500 บาทราคาเดิมครับ 1,500 บาทนะครับรุ่มทองนะครับนี่ฮะรายการที่1นะครับ ต่อมารายการที่2ครับนี่รายการที่2เป็นเนื้อเกสรนะครับทำผิวโบราณพี่เลข code number 80นะครับเนื้อเกสรทำผิวโบราณนะครับเลข code number 80นี่ฮะให้ชมแบบช้าๆชัดๆกันเลยครับ นี่ฮะ รายการนี้300 บาทนะครับสามารถอุดปิดได้เลยนะครับต่อมาเป็นเนื้อขาวพุทธคุณนะครับเลข code number 12อุดนะฮะอุดตัวโค้ดนะฮะนี่ ตรงสะดือครับอุดตัวโค้ดตรงสะดือนะครับรายการนี้นะฮะ นี่ฮะ350 บาทครับนะ350 บาทครับพี่ชายครับรายการที่3นะครับ ต่อมารายการที่4ครับรายการนี้เป็นเนื้อ เนี่ยเดี๋ยวผมดูเนื้อให้นะครับรายการนี้เป็นเนื้อผง นะฮะแป๊บนึงฮะ รายการนี้เป็นเนื้อผงขาวพุทธจินดามณี โอเครายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีฮะโรยผงมุกสามกษัตริย์นะฮะ ผงจินดามณีนะครับสีออกน้ำตาลนะครับนี่ผงจินดามณีโรยผงมุกสามกษัตริย์นะครับเลข code number 82นะครับ เลข code number 82นะครับรายการนี้นะผงจินดามณีน้องขอที่400 บาทนะครับเนื้อผงจินดามณีน้องขอที่400 บาทนะครับรายการที่4นะครับ ต่อมารายการที่5นะฮะรายการนี้เป็นเนื้อใบลานนะปิดพุงเงินนะครับปิดแผ่นทองปิดแผ่นเงินนะครับเลข code number 23นะครับ รายการที่5เลข code number 23เนื้อใบลานปิดแผ่นเงินนะครับ นี่ฮะ350 บาทนะครับพี่นะรายการที่5นะครับ ต่อมาที่6ครับโอ้โหรายการนี้นะฮะ สวยจริงๆนะครับน้ำเหมือนมีผงงาช้างเลยนะครับรายการนี้เหมือนโรยผงงาช้างเลยครับรายการนี้นะฮะเป็นรายการที่6นะครับ รายการนี้เป็นเนื้อผงธูปนะฮะ เนื้อผงธูปนะฮะโอ้โหดูรอยโรยๆนะฮะ ได้เดี๋ยวผมส่องให้ดีกว่านะครับ ถ้าโรยแบบนี้ต้องส่องแล้วพี่นะครับ มวลสารเห็นชัดๆแน่นๆอย่างนี้เลยพี่จ๋าเนี่ย โอ้โห เนี่ยพี่นะ มวลสารแน่นๆเลยครับนะตะกรุดทองคำ เลขโค้ดเบอร์29ด้วยพี่นะรายการที่6นะครับ นะฮะน้องแบ่งปันราคาเดิมพี่ชายนะครับนะ 1,200 บาทนะครับรายการที่6นะครับ ต่อมารายการที่7ครับโอ้โหรายการที่7เป็นหุ้มทองคำเหมือนกันฮะ เลขโค้ดเบอร์พี่43ได้47ไอ้53นะ น่าจะ53นะครับนะรายการนี้ก็เป็นเนื้อใบลานนะครับ หุ้มทองคำอีกหนึ่งองค์พี่ 1,500 บาทนะครับ หุ้มทองคำอีกหนึ่งองค์ครับ 1,500 บาทนะครับพี่นะเก็บตอนนี้เก็บได้รีบเก็บนะครับตอนนี้รุ่น1ไป 2,500 3,000 แล้วนะพี่นะรุ่น1ไป 2,500 3,000 แล้วนะครับนะ นี่ฮะรายการที่7นะครับนะ 1,500 บาทนะครับ ต่อมารายการที่8รายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากตะกรุดทองคำเลขค้นเบอร์14นะครับเป็นเนื้อชั้นหมากตะกรุดทองคำด้านหลังโรยพลอยเสกนะครับหรือโรยตะไบทองนะครับรายการนี้นะครับรายการที่8ที่ 1,200 บาทนะครับราคาเดิมพี่ชายนะครับ ต่อไปครับนะฮะเป็นรายการที่9ครับ รายการที่9ครับเป็นเนื้อใบลานนะครับนัตตะกรุดเงิน5ดอกโอ้โห5ดอกใหญ่ๆเลยพี่นี่ครับเลข code number พี่80นะครับ นะฮะเลข code number 80พี่โอ้โห เนื้อใบลานนะครับตะกรุดเงิน5ดอกนะครับเปิดที่ราคาเดิมครับ700 บาทนะครับจัดสร้างน้อยมากพี่นะครับ700 บาทนะครับรายการที่9นะครับ ต่อมารายการที่10นะฮะน่าจะเป็นเนื้อใบลานนะครับนะทำผิวโบราณอย่างนี้พี่โอ้โหผิวดำๆคมๆเลยนะพี่จ๋า นะฮะ เนื้อเกสรหรือใบลานนะพี่สวยๆเลยเลข code number 71นี่ครับเลข code number 71นะผิวดำๆนะฮะคมๆแบบนี้เลยพี่นี่ฮะเอาไปพี่ชายนะครับ300 บาทนะครับรายการที่10นะฮะต่อมาครับรายการที่11ครับรายการนี้เป็นเนื้อก้นครกนะฮะ เป็นเนื้อก้นครกนะฮะตะกรุดเงินข้อมือ2ดอกเลข code number 95นะครับรายการนี้ที่450 บาทนะครับตะกรุดเงินข้อมือ450 บาทนะพี่นะ สวยๆเลยพี่รายการที่11นะครับ ต่อมารายการที่12ครับรายการนี้เป็นเนื้อ two-tone นะครับนะพื้นเป็นเขียวมรกตนะฮะด้านบนน่าจะเป็นนะฮะเกสรนะผมคิดว่าน่าเป็นเกสรเลข code number พี่หมายเลข18รวมกันได้9เลขรวยนะครับนี่ฮะตะกรุดเงิน5ดอกครับนะเปิดอยู่ที่700 บาทราคาเดิมพี่ชายนะครับรายการที่12นะครับ ต่อมารายการที่13นะครับรายการที่13เป็นเนื้อเขียวมรกตโอ้โหเลขโค้ดเลขตัวเดียวด้วยหมายเลข8นะฮะเลขรวยด้วยครับหมายเลข8น้องขอที่นะครับรายการนี้น้องขอที่600บาทนะครับรายการนี้น้องขอที่600บาทนะครับสำหรับเลขรวยนะฮะ นี่ฮะในกลุ่มนะยังได้น่าจะไปได้ประมาณ900นะครับ นี่ฮะแต่น้องต้องมาแบ่งปันพี่น้องนะฮะนะจะได้หลากหลายเพราะเรานะฮะมีช่องทางอยู่ในทางนี้อยู่แล้วนะฮะ น้องขอที่600บาทพอพี่เลข8นะครับนะรายการที่13นะครับ ต่อมารายการที่14ครับนะเป็นเนื้อผงขาวพุทธคุณนะฮะเลขค้นเบอร์71นะครับนะปิดแผ่นทองเอ้ยไม่ใช่หุ้มทองนะครับนี่ หุ้มทองครับสวยๆก็เลยพี่ชายนะครับ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทสำหรับรายการนี้เนื้อนี้ครับเนื้อขาวพุทธคุณครับนะ โอ้โหนะสวยๆกันเลยนะครับต่อมาเป็นเนื้อก้นคกนะครับอุดตัวโค้ดลงทะลือนะฮะเลขโค้ดเบอร์76นะครับรายการนี้ก็เปิดแบ่งปันพี่น้องเนี่ยฮะที่350บาทนะครับ350บาทเท่านั้นฮะรายการนี้ฮะรายการที่15นะครับ ต่อมารายการที่16ครับนะเลขโค้ดเบอร์70นะครับเลขโค้ดเบอร์70นะครับรายการนี้นะฮะเป็นเนื้อใบลานนะโรยผงนะฮะสามกษัตริย์นะครับนะรายการนี้เปิดอยู่ที่350บาทนะพี่นี่ครับ350บาทนะพี่นะรายการที่16นะครับ ต่อมารายการที่17นะครับ นี่ฮะ รายการที่17นะครับน่าจะเป็นเนื้อทูโทนนะฮะด้านล่างนะครับเป็น เนื้อผงพุทธคุณจินดามณีนะครับส่วนด้านบนนี่เป็นเนื้อเขียวมรกตนะครับเป็นเนื้อทูโทนโรยผง 3K พี่เลขค้นเบอร์หมายเลข10นะครับ เลขค้นเบอร์หมายเลข10นะครับรายการนี้น้องขอที่400นะครับนะขอที่400บาทนะครับพี่นะรายการที่17นะครับต่อมารายการที่18เป็นเนื้อเขียวมรกตนะฮะทำผิวโบราณนะครับเลขค้นเบอร์25นะครับเลขค้นเบอร์25พี่รายการนี้300บาทนะครับนะรายการที่18นะครับต่อมารายการที่19ครับนะเป็นเลขโค้ดเบอร์15นะครับเป็นเนื้อชานหมากตะกรุดทองคำนะครับเนื้อชานหมากตะกรุดทองคำครับเปิดอยู่ที่ 1,200 บาทราคาเดิมครับพี่นะฮะราคาเดิมครับพี่รายการที่19นะครับ ต่อมารายการ20ครับรายการนี้เป็นเนื้อผงขาวพุทธคุณเลขค้นเบอร์47นะครับปิดแผ่นทองตรงท้องนะฮะปิดแผ่นทองตรงท้องนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ รายการนี้ครับ350บาทนะครับรายการ20นะครับต่อมารายการ21ครับเป็นเนื้อเขียวมรกตเลขค้นเบอร์60นะครับเลขค้นเบอร์60เอาหุ้มทองนะครับนี่ฮะ นี่ครับ 1,500 บาทเหมือนกันนะครับนะเนื้อเขียวมรกตนะครับ 1,500 บาทนะครับเนี่ยฮะ ดูฮะดูสวยนะชอบเลยสวยๆเลยนะครับรายการ21นะครับ ต่อมารายการ22ครับเป็นเนื้อดินใบลานนะครับเป็นเนื้อใบลานเลขค้นเบอร์41ตะกรุดทองคำนะเปิดแบ่งปันพี่น้องที่ 1,200 บาทเท่ากันนะ 1,200 บาทเท่ากันนะพี่นะการ22นะครับ ต่อมารายการ23ครับเป็นเนื้อเกสรนะครับเลขค้นเบอร์44หมายเลขเบิ้ลด้วยนะครับเลขค้นที่4หมายเลขเบิ้ลด้วยนะครับรายการนี้ปิดแผ่นเงินนะฮะที่พุงนะฮะรายการนี้ผมขอที่450บาทพอพี่นะฮะรายการนี้ขอที่450บาทพอครับพี่นะครับรายการนี้นะฮะเป็นรายการที่22นะครับ23นะครับ ต่อมาครับรายการ24ครับ รายการ24เป็นเนื้อจินดามณีนะฮะโรยผงสามกษัตริย์นะฮะเลขค้นเบอร์39นะครับเลขค้นเบอร์39นะครับรายการนี้เอาไปพิชายนะ400บาทสำหรับเนื้อจินดามณีฮะ นี่ฮะรายการนี้นะฮะ24นะฮะต่อมารายการ25ครับเป็นเนื้อผงขาวนะครับเนื้อผงขาวพุทธคุณเลขค้นเบอร์83นะฮะเลขค้นเบอร์83ทำผิวเก่านะครับทำผิวโบราณนะครับนะรายการนี้ นะรายการ25นะครับ300บาทนะครับ ต่อมาการ26กันเนื้อผงธูปนะครับติดอุดมวลอุดโค้ดนะครับเลขโค้ดเบอร์98นะฮะเลขโค้ดเบอร์98พี่รายการนี้350บาทนะพี่เนื้อผงธูปนะครับ นะฮะเนื้อผงธูปนะครับ ต่อมาการ27นะครับเนื้อผงขาวพุทธคุณพี่ตะกรุดเงิน5ดอกนะครับตะกรุดเงิน5ดอกเลขโค้ดเบอร์63รวมกันที่9นะครับตะกรุดเงิน5ดอกเลขโค้ดเบอร์63รวมกัน9พี่นะฮะรายการที่27นะครับ700บาทนะครับต่อมารายการ28ครับรายการสุดท้ายครับหมายเลขโค้ดเบอร์หมายเลข4เนื้อเขียวมรกตนะครับ 1,500 บาทนะครับ นี่ฮะ 1,500 บาทนะครับ สวยๆครับนี่ นะครับ 1,500 บาทราคาเดิมพี่นะรายการที่20 21 2 3 4 5 6 7 28นะครับนี่สำหรับวันนี้ก็มีประมาณ28รายการนะพี่ นะครับชอบถูกใจกันไหนก็สามารถดูกันได้เลยนะครับอย่างนี้ฝากขอบคุณพี่ทุกท่านอีกครั้งนะครับขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับ